สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับตำรวจ สามหมื่น ฮ เจ็ดลำ คุ้มกันวันปั่นเพื่อพ่อนะครับ กรุงซ้อมราบรื่นเส้นทาง ยี่สิบเก้า กิโลนะครับ แม่ทัพภาคหนึ่งนำซ้อมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad นะครับในพื้นที่กทม ร่วมด้วยผบตรปลัดมท ขบวนปั่นเริ่มที่ลานพระบรมรูปก่อนหยุดพักที่จุฬาจากนั้นข้ามไปฝั่งธนผ่านวงเวียนใหญ่และพักที่กองทัพเรือก่อนมุ่งหน้าศิริราชขึ้นสะพานพระรามแปดลงแยกวิสุทธิกษัตริย์นะครับเข้าแยกจปรกลับสู่ลานพระบรมรูปรวมระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโล ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีโฆษกตำรวจเผยใช้กำลัง สามหมื่น นายเฉพาะกทมใช้ตำรวจ เก้าพันเจ็ดสิบ นาย ทหาร สามพันสองร้อย นาย ร่วมกับเฮลิคอปเตอร์ เจ็ด ลำดูแลความปลอดภัยในวันจริงปลัดมทยันทั่วประเทศพร้อมแล้วโดยเฉพาะเส้นทางมงคลที่จะมีกิจกรรมพิเศษพร้อมและปลอดภัยตามแผนที่วางไว้นะครับเมื่อเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ที่ลานพระราชวังดุสิตนะครับ พระบรมรูปทรงม้าพลโทเทพพงศ์ทิพย์จันทร์แม่ทัพภาคที่หนึ่ง นำซ้อมปั่นจักรยานในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ในกรุงในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองห้าห้าแปด พร้อมด้วยนายกฤษดาบุญราชปลัดกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบตรซึ่งมีเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนเข้าร่วมกว่า สามร้อย คน โดยในการซ้อมครั้งนี้พลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชาที่ปรึกษาโฆษกตำรวจในฐานะหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการทางด้านการจราจร พลตำรวจตรีอิทธิพลพิริยะพิญโยรองผบชน นำกำลังเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าสำรวจกายภาพของถนนและการวางกำลังรักษาความปลอดภัยเพื่ออำนวยความสะดวกในวันจัดกิจกรรมนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขบวนจักรยานเริ่มออกตัวจากลานพระบรมรูปทรงม้าเลี้ยว เข้าถนนศรีอยุธยาไปแยกมักกะสัน เลี้ยวเข้าถนนราชปรารถตรงไปประตูน้ำแยกเยาวราชประสงค์ แยกราชประสงค์ครับ เลี้ยวขวาถนนพระรามหนึ่งแยกปทุมวันเลี้ยวเข้าถนนพญาไทผ่านจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยก่อนหยุดพักครึ่งชั่วโมงและเดินทางต่อไปแยกสามย่านใช้ถนนพระรามสี่แยกศาลาแดงเข้าสีลมแยกบางรักเข้าเจริญกรุงผ่านวงเวียนโอเดียน เข้าเยาวราชเลี้ยวซ้ายวัดตึกจักรวรรดิ ไปสะพานพระปกเกล้าสี่แยกบ้านแขกวงเวียนใหญ่วนกลับสี่แยกบ้านแขกเข้า อมรินทร์หยุดพักอีกครั้งที่พระราชวังเดิมกองทัพเรือจากนั้นไปตามถนนอรุณอมรินทร์ครับผ่านแยกโรงพยาบาลศิริราชขึ้นสะพานพระรามสามเอ่อพระรามแปดนะครับปิดจุด ลงแยกวิสุทธิกษัตริย์เข้าแยกจปรมุ่งหน้าสู่พระราชวังดุสิตรวมระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร ส่วนการปิดการจราจรนั้นมีการปิดเป็นช่วงครับเช่นทางแยกและหรือทางร่วมเพื่อให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ พันตำรวจเอกเดชณรงค์กล่าวว่าการซ้อมวันนี้เป็นการซ้อมเสมือนวันจริงเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยของเส้นทางว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่หากมีต้องรีบแก้ไขปรับปรุงการรักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทางมั่นใจว่าสถานการณ์จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยถ้าประชาชนพบปัญหาในการร่วมกิจกรรมสามารถแจ้งได้ทันที ที่เบอร์โทร หนึ่งเก้าหนึ่ง ส่วนกำลังพลที่จัดเตรียมไว้เพื่อดูแลความปลอดภัยให้ประชาชนทั่วประเทศนะครับ ฮัลโหลนี่ อยู่ปราจีนเนี่ย ครับรู้เลยแม่โทรมาบอกเพิ่งรู้มาตอนบ่ายนี่แหละ มีอยู่ครับก็คุยกับนาแล้วว่าเดี๋ยววันพุธผมจะเข้าไป ครับ เปิดให้หนามีอยู่นะ จะใช้กำลังตำรวจประมาณ สามหมื่น นายนะครับในส่วนในกทมจะใช้กำลังตำรวจ เก้าพันเจ็ดสิบ นายและกำลังทหาร สามพันสองร้อย นายและมีการใช้เฮลิคอปเตอร์บินวนตลอดเส้นทางการจัดกิจกรรมนะครับ เพื่อดูแลความเรียบร้อยเจ็ดลำนอกจากนี้ยังมีการตรวจความปลอดภัยทางน้ำบริเวณสะพานพระรามแปดนะครับพลตำรวจเอกเดชณรงค์กล่าวต่อว่าสำหรับจุดที่ต้องเน้นตรวจเป็นพิเศษนั้นคือบริเวณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเนื่องจากเป็นจุดพัก จึงต้องมีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของจุฬาเป็นพิเศษจากนั้นจะลงพื้นที่ออกตรวจความพร้อมทั้งหมดหกจุดคือสนามป่า สนามเสือป่านะครับ ทางเดินสกายวอล์กไปแยกราชประสงค์ทางเท้าหน้ามหาลัย เทคโนโลยีอุเทนถวาย คณะวิศวกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปากซอยวังเดิม ข้างทางเข้าหอประชุมกองทัพเรือและจุดรักษาความปลอดภัยทาง น้ำใต้สะพานพระรามแปดนะครับ ด้านนายกฤษดากล่าวว่าตอนนี้ทั้งกรุงเทพมหานครและต่าง เจ็ดสิบหก จังหวัดนะครับ มีความพร้อมในทุกด้านแล้วนะครับสามารถรองรับประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมทั่วประเทศกว่า ห้าแสน คนนะครับโดยเฉพาะเส้นทางมงคลมีความพร้อมและความปลอดภัยตามแผนที่วางไว้ โดย บางจังหวัดจะเป็นเส้นทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจจะมีกิจกรรมพิเศษเช่นกิจกรรม สาธารณประโยชน์ในพื้นที่อย่างการปลูกต้นไม้นอกจากนี้แต่ละจังหวัดจะมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเผยแพร่พระราชกรณียกิจในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคมโดยนิทรรศการแบ่งออกเป็นสี่ประเภท หนึ่ง เรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สอง การประกอบอาชีพ สาม การศึกษา และ สี่ การรักษาโรคภัยขอให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมดูแลสุขภาพร่างกายแข็งให้แข็งแรงนะครับตรวจสอบความพร้อม สภาพพร้อมรถของรถนะเพื่อความปลอดภัยและการรักษากฎจราจรอย่างเคร่งครัด นายกฤษดากล่าวต่อว่าส่วนการรับเสื้อพระราชทานในส่วนภูมิภาค ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัดนะจะมารับของพระราชทานในวันที่ สอง ธันวาคมที่หอประชุมสวนอัมพรยืนยันว่าผู้ที่ลงทะเบียนจะได้รับเสื้อทุกคน หลังจากนั้นประชาชนสามารถไปรับได้ตามสถานที่แต่ละจังหวัดที่กำหนดไว้นะโดยในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมจะมีการถ่ายทอดสดไป เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งแต่ละจังหวัดไม่จำเป็นต้องเสร็จสิ้นพร้อมกันนะครับเพราะขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแต่ละจังหวัด ขณะที่บรรยากาศการซ้อมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad นะครับในพื้นที่ หลายจังหวัดทั่วประเทศรวมต่างร่วมกิจกรรมซ้อมกันอย่างคึกคักอาทิจังหวัดระนองมุกดาหารเชียงใหม่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดมหาสารคามจังหวัดอุบลราชธานีและกรุงเทพมหานครนะครับโดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก เช่นที่หน้าโรงพยาบาลระนองนายโสพล เมฆธนะ ปลัด สาธารณสุขพร้อมข้าราชการสถาบันการศึกษาและชาวระนองกว่า สองพัน คนร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานสร้างสุขภาพ ถวายพ่อหลวงครั้งที่ สิบสี่ โดย ปล่อยขบวนจักรยานไปตามเส้นทางรอบตัวเมืองระนองผ่านชุมชนแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติและแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมรวมระยะทาง สิบห้า กิโลเมตรนะครับซึ่งถือเป็นการซ้อมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ไปในตัวด้วยนะครับ ด้านนายสรสิทธิ์ฤทธิ์สอนไกรนะครับผู้ว่าจังหวัดมุกดาหารนะครับนำหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐและเอกชนกลุ่มชมรมจักรยานในจังหวัดออกปั่นซักซ้อมและสำรวจเส้นทางการปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad เตรียมความพร้อมไปในในการปั่นจริงนะครับ ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำคณะราวสองร้อยคนปั่นจักรยานสำรวจเส้นทางในกิจกรรม ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad โดยเริ่มต้นที่หน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ไปตามเส้นทางสิริมงคลผ่านสถานที่สำคัญ รวมระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร ก่อนย้อนกลับมาสิ้นสุดที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่สำหรับการซ้อมใหญ่เสมือนจริงจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนพร้อมกันเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.และวันจริงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.จังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญชวนประชาชน ร่วมกันสวมเสื้อยืดสีเหลือง Bike for Dad โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ที่มหาสารคามพันโทนพสิทธิ์พงษ์วราพิสารรองผู้ว่าการของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดมหาสารคาม นำประชาชนร่วมซ้อมปั่นจักรยานตามเส้นทางจริงเป็นระยะทาง ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรทั้งนี้จังหวัดมหาสารคามมีประชาชนมาลงทะเบียนร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ รายการซ้อมปั่นวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางนะครับ ด้านนายนิกรสุขใสรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนำพ่อค้าประชาชนชมรมนักสมาคมนักปั่นจักรยานกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนซ้อมใหญ่กิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ตามเส้นทางสิริมงคลรวมระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตรซึ่งนอกจากจะเป็นการซักซ้อมแล้วจะได้นำข้อมูลตลอดจนปัญหาอุปสรรคระหว่างการซ้อมอาทิทางลาดทางชันทางเลี้ยวเป็นข้อมูลในการวางแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาในวันจริง ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีมีประชาชนสมัครร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น หกพันหนึ่งร้อยสิบหก คนนะครับ